สวัสดีค่ะ วันนี้จุ๋มมาเที่ยว Sand Dunes in Colorado นะคะ ที่นี่จะเหมือนทะเลทรายภูเขาทะเลทรายสวยมากเลยค่ะ อยู่ด้านหลังจุ๋มนะคะ จะเป็นภูเขาทะเลทรายทั้งนั้นเลยนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยผู้คนก็จะไปเดินเล่นอยู่บนภูเขาทะเลทรายนะคะ เดี๋ยวจุ๋มว่าจุ๋มกำลังจะไปที่นั่นนะคะ วันนี้ผู้คนเยอะมากเลยค่ะ มาเที่ยววันหยุดวันนี้เป็นวันเสาร์ผู้คนเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวจุ๋มจะไปใกล้ๆภูเขาทะเลทรายนะคะเจอกันค่ะ จุ๋มกำลังจะเดินไปบนภูเขาทะเลทรายแล้วนะคะเห็นไหมคะผู้คนเดินเยอะแยะเลย อากาศแดดร้อนค่ะ แต่ลมเย็นดีค่ะ ลมเย็นสบาย ผู้คนกำลังเดินไปจะสูงเดี๋ยวเราจะเดินต่อไปนะคะ ค่ะ ผู้คนก็มาเดินเที่ยว Sand เขาเรียกว่า Sand Dunes Park National นะคะ ผู้คนก็จะเดินขึ้นไปชมบนภูเขาทะเลทรายแดดร้อนมาก แต่ลมเย็น เดินยากมากเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นทรายค่ะ ขึ้นมาถึงภูเขาน้อยๆนะคะ แต่ไกลๆคงไปไม่ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวมานั่งกินแอปเปิลกันก่อนนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ตอนนี้ขึ้นมาบนเขา step ที่3แล้วนะคะ ผู้คนก็ยังเยอะอยู่ค่ะ สูงมากเลยค่ะ วันนี้ออกกำลังกายหนักมากเลย เดินบน มากเลยนะคะ step ที่3แล้วนะคะ ลมแรงมากเลยค่ะ ขึ้นมาอยู่ยอดเขาแล้วค่ะ ยอดเขาที่3สูงสุดแล้วนะคะ วันนี้เวลาไม่พอแล้ว ตอนนี้บ่าย3 โมงกว่าแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ เจอกันใหม่ซีซั่นหน้าค่ะ